ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 16 นะครับมกราคมพ.ศ. 2500 นะครับ
วันนี้
65 แล้วนะครับ ก็ถือว่าหลังปีใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะ
ล้ม ลุก
หวยจะออกอีกแล้วนะครับพรุ่งนี้นะ <laughs> ปกติแล้วจะออกวันนี้ครับ
ถ้ายังคงมีหน
ก็ซื้อกันปกตินะครับแต่ทำพริกเหลืองอินโดนะครับไม่ต้องรอโชคชะตาไม่ต้องรอวันเวลานะครับเอาเมล็ดจากน้าชัยไปแล้วก็เพาะ
ไว้
นะครับ1 เดือนแล้วก็ลงดินอีก1 2 3 3 เดือน120 วันนะครับโดยถัวเฉลี่ยเลยคือ 120 วันนะครับเก็บผลผลิตเหลืองแดงส้มตามที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ
ความ ฝันถึงวัน
ก็ได้เลยนะครับวิธีการดูแลรักษานะครับก็เน้นนะครับทางดินทำให้ร่วนซุยนะครับยกล่องขึ้นมานะครับตีคู่แถวละนะครับ เป็นคู่ก็ได้นะครับยกล่องเหมือนล่องหอมนะครับ ก็ช่วงแถวช่วงต้นก็80 เซนหรือ60 เซนสลับฟันปลาตีคู่กันไปนะครับช่วงแถวยกล่องก็ประมาณ1.50 เมตร นะครับพอดีเลยนะครับมันจะ ความที มันจะเข้าได้
ปัญหาแม้
ฉีดยาดูแลรักษานะครับจะง่ายมาก
ไม่เกินกำลัง
นะครับ1 ไร่ถัวเฉลี่ยแล้วก็คือ 4,000 ต้นนะครับใช้ต้นกล้า ผลผลิต โดยคร่าวๆแล้วนะครับก็เอาแค่1 กิโลนะครับ 4,000 ต้นก็ 4,000 กิโลนะคูณราคารับประกันไว้40 บาทก็4 4 16 ก็ 160,000 อยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าคิดง่ายๆอย่าคิดเยอะนะฮะ ดกนะครับแปลงนี้
จุดหมายไม่ไกล เกิน
ดกจน เกินคำบรรยายฮะ ดกจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทักแชททักไลน์นะครับมาหาน้าชัยหรือโทรมา 0650878035 0650873719น้าชัยนะครับยินดีพร้อมที่จะส่งเสริมนะครับพร้อมที่จะดูแล นะครับให้คำแนะนำดีๆจาก การปลูกนะครับการเพาะ จนถึงนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตขายให้กับน้าชัยนะครับก็ถือว่าพริกเหลืองอินโดเป็นพริกที่ ทุกท่านรู้จักกันดีว่าตลาดต้องการแล้วนะครับทุกตลาดนะครับขาดพริกเหลืองอินโดไม่ได้เลยนะฮะท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมทักตามที่น้าชัยบอก 0650878035 0650873719 เบอร์ไลน์นะครับสวัสดีครับ
อย่ายอม